ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel บาดแผลทางใจ เปโตรเซียนส่อแขวนนวมหลังโดนซุปเปอร์บอนเตะกรามหัก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 กลายเป็นข่าวใหญ่ในแวดวงกำปั้นทันทีเมื่อชาตรี ศิษย์ยอดธงประธานใหญ่ของวันแชมเปี้ยนชิพออกมาพูดถึงประเด็นที่ The Doctor จอร์จิโอ เปโตรเซียน นักชกวัย 37 ปี ออกมาเผยว่าพร้อมที่จะแขวนนวมหลังไม่สามารถกลับคืนสังเวียนได้อีกแล้ว โดยนับตั้งแต่ที่ตำนานคิกบ็อกซิ่งชาวอิตาลีโดนเตะก้านคอแพ้น็อกให้กับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน นักชกชาวไทยในศึก One First Strike เมื่อเดือนตุลาคมปี 2020 ถึงขั้นกรามหัก และจะต้องเข้ารับการผ่าตัด เจ้าตัวก็ไม่สามารถทำใจกลับคืนสังเวียนได้เหมือนเดิม โดยทุกวันนี้เจ้าตัวยังฝันร้ายอยู่เป็นเวลานานเกือบ 2 ปี ผมได้คุยกับโจจิโอสั้นๆ นอกจากนี้ผมยังได้คุยกับอาเมนน้องชายของเขาด้วย โจจิโอนอนไม่หลับตั้งแต่แพ้น็อกครั้งนั้น ตอนนี้เขาต้องกินยานอนหลับ และยาคลายเครียดทุกอย่างเพื่อให้สามารถนอนหลับได้ ร่างกายของเขาอยู่ในสภาพดีแต่สภาพจิตใจเขาย่ำแย่ เขาบอกผมว่าเขาตัดสินใจแขวนนวม นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมช็อกมาก ผมบอกเขาไปว่าเฮ้ยให้เวลากับตัวเองหน่อย แต่เขาบอกว่าไม่อยู่ในสภาพที่จะขึ้นชก เจอกับบรรดานักชกแถวหน้าของโลกได้อีกแล้ว มันเป็นเรื่องน่าเศร้า ผมบอกเขาว่าตอนเด็กคุณผ่านเรื่องยากๆมาทั้งชีวิต และคุณจะกลับมาได้แน่นอน โจจิโออาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้ผมไม่รู้ แต่เขาไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่ดีอย่างแน่นอน เขาต่อสู้เมื่อ 18 เดือนที่แล้ว และตอนนี้มันก็เกือบ 2 ปีแล้วที่เขายังคงนอนไม่หลับ และยังฝันร้ายอยู่ บอสใหญ่วันแชมเปี้ยนชิพกล่าว สำหรับโจจิโอ เปโตรเซียนตำนานนักชกวัย 37 ปี ถือเป็นโคตรมวยคิกบ็อกซิ่งที่ได้รับการยกย่องทั่วโลก โดยสถิติการชก 112 ครั้ง ชนะ 105 ครั้ง ชนะน็อก 42 ครั้ง แพ้ 3 ครั้ง และเสมอ 2 ครั้ง กวาดแชมป์ในเวทีระดับโลกมาอย่างมากมาย